ยังไงคะสำหรับผลิตภัณฑ์นี้
โอ้ก็ ห่างหายไปนานเหมือนกันนะพรีเซนเตอร์ครับผม ก็ผมว่าผมว่าผมว่าเอ่อพรีเซนพรีเซนเตอร์ตัวเนี้ยก็คือเป็นเป็นเกี่ยวกับอาหารนะครับ ก็ถ้าถามว่าเคยเคยรับพรีเซนเตอร์เกี่ยวกับอาหารมาไหมไม่เคยนะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวแรกที่ที่รับนะครับ
เออ ค่ะ
แล้วก็แล้วก็คอนเซปต์ของของ Q Fresh ก็เหมาะเหมาะมากเลยคือเป็นด้วยรักและปลากระพงนะครับ มันก็เลยสอดคล้องกันออกมาเป็นแบบ
ค่ะ
ออกมาเป็นมอสที่แบบนำเสนอเอ่ออาหารสดแช่แข็งของ Q Fresh
คิวเฟสปลากระพงของคิวเฟสมันพิเศษหรือว่ายังไงบ้างครับพี่มอส
ครับ ก็เอ่อจริง ๆ แล้วเนี่ยเอ่อผู้บริหารเนี่ยเขาเขาได้คุยกันนะครับเขาบอกว่าปกติแล้วเขาทำส่งออกไปนอกอย่างเดียวเขาอยากให้อาหารที่แบบมีสดมีคุณภาพเนี่ยถึงมือคนไทยบ้าง ผมบอกอุ๊ยก็ดีเลยครับผมผมยินดีที่จะร่วมงานแล้วก็แล้วก็จะนำเสนอสิ่งดีๆ ให้กับทุก ๆ ท่านนะครับ ที่แบบเอ่อบางทีก็แบบปลาไม่สดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คืออันนี้คือสดจริง ๆ
ค่ะ
พอเราได้อืมพอเรา
แล้วพอ พอได้ได้ร่วมงานปุ๊บก็ ก็สนุกครับมีมีเพลงมีร้องเพลงใหม่ มีท่าเต้น
เออ
นะครับ แล้วก็เอ่อวันนี้มาถึงวันนี้ก็คือเปิดตัวมีหนังโฆษณาด้วย
ค่ะ
ได้นำเอาไปใช้ประกอบอาหารจริงๆแล้วด้วยใช่ไหมครับพี่มอสมีโอกาส
โหได้คือผมผมก็สั่งทางออนไลน์มามามาเลยครับ
เออ
สั่ง lobster สั่งปลากระพง สั่ง สั่ง lobster สั่งเออ
ค่ะหูดอ หูบอดไปแล้วค่ะแม่
ผมก็ผมก็สั่งสั่ง lobster สั่งปลากระพง
ค่ะ
ซึ่งเอ่ออันนั้นเป็นเป็นแบบเวลาสมมุติถ้าเราอยากจะ cook เอง
อืม
นะครับ เราก็สั่งปลากระพงมาที่เป็นสดๆแล้วอาจจะเอาไปนึ่ง
ค่ะ
นะครับ แล้วก็อาจจะไปทำเป็นย่างอ้ายโอ้
ค่ะ เออ มันช็อตเนาะ
โห
มันช็อตเนาะพี่บอลเนาะ
โห โหอื้อเลย
เออ ๆ
โหเยอะเลยครับ คือนอกเหนือจากอาหารสดแช่แข็งแล้วเขายังมีอันเนี้ยคือผมชอบมากเลยคือเป็นแบบอาหารพร้อมทาน
อา
อ่า ก็คือสั่งมาปุ๊บอุ่นแล้วก็ทานได้เลย
เวฟกินได้เลย
แล้วมันก็เหมาะกับครอบครัวที่ที่รีบอะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ตอนเย็นอาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ตอนเช้าเนี่ย
อา
อันนี้คือสำคัญเลยตอนเช้าเนี่ยไม่มีเวลา
ค่ะ
เราเราลูกก็ต้องทาน
อืม
ใช่ไหมครับ เราจะทำอะไรอ่ะมือมีกึ่งสำเร็จรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็
คอร์นเฟลกมันไม่ได้แล้วเนาะ
มันก็ต้องใช่ มันไม่ได้แล้วก็คือหรือขนมปังอะไรเงี้ยมันก็
ค่ะ
จะทุกวันมันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ปลาตอนเช้าราดซอสเทริยากิอะไรเงี้ยมันก็
อืม อา
ทำให้ลูกแบบ
สะดวกสบายขึ้น
แล้วเขากินกับข้าวแค่จบละ
พี่พี่มอสฝากละกันช่องทางการซื้อขายครับสำหรับคิวเฟสปลากระพง
อ่าฮะ อ๋อก็ก็คือช่องทางการซื้อขายนะครับ Q Fresh ปลาเอ่ออาหารสดแช่แข็งนะครับ ก็คือตาม Modern Trade นะครับ
อ่า
เอ่ โลตัสแมคโครนะครับ ถ้าเกิดว่าช่องทางเอ่อออนไลน์นะครับ หรือว่าที่จะสั่งแล้วให้มาส่งก็มีโห Grab ไลน์ แมน หลายหลายอย่างเลยครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าจำไม่ได้นะครับ ก็คือเข้า Q Fresh เลย
อืม
เป็นเว็บไซต์ของเขาเลย Q Q พิมพ์ Q Fresh ใน Google ปุ๊บเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วเราก็สั่งกดสั่งจ่ายตังค์ปุ๊บแป๊บเดียวมอไซค์ก็มาส่งละ
ค่ะ อา
ค่ะ นอกนอกจากจะเป็นพรีเซนเตอร์วันนี้แล้ว มีโชว์ แล้วก็ได้พบปะกับแฟนคลับ
เออ
มันเป็นบรรยากาศที่แบบ
<chuckles>
โอ้
ที่เรา
คิดถึงไหมคิดถึง
โหเมื่อกี้
<laughs>
โอ้โหนานมากเลยนะ
เออ
เออ
สองก็สองปีอ่ะ
ครับ
สองปีไม่ไม่หลบอยู่ในถ้ำกันตลอดเลย
<laughs>
นะครับ
<chuckles>
ก็ผ่านผ่านทั้งเป็นไม่เป็นอะไรผ่านหมดแล้วฮะก็วันนี้ก็ต้องต้องขอบคุณแฟนคลับที่วันนี้มานะครับ
เออ
แล้วก็เป็นแฟนคลับที่ที่มากันมองไปก็คือเหนียวแน่นใช่เหนียวแน่น
คุ้นหน้าคุ้นตาเรา
อืม
เออ
นะครับ แล้วเขาก็วันนี้เขาก็มาร่วมกิจกรรมด้วยเป็นสมาชิกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
พี่มอสรู้สึกพี่มอสรู้สึกไงบ้างที่แฟนคลับเรายัง
ฮะก็ต้องขอบคุณ
support จนถึงทุกวันนี้ ทุกยุคทุกรุ่นมาตลอดเลยอะ
ก็ก็สองคนเลยแล้วก็เราก็ดูแลสามวันทั้งวันทั้งคืน
เออ เออเป็นไงบ้างกับการไป
อ่าฮะ
ไปอยู่กับลูกสาวเนาะ มันอาจจะแบบไม่ไม่ได้แบบคลิกกันขนาดนั้น
โห
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ก็เหนื่อยครับ คือกิจกรรมเด็กเล็กนะครับ ก็
ค่ะ
ต้องอ่านหนังสือ
เออ
นะครับ แล้วก็พาไปกินข้าว พาเข้านอน
เออ
พาไปอาบน้ำ พาไปเที่ยวเล่น
เออ
เอ่อต้องคุยกับเขาตลอดเวลาครับ
ค่ะ
บางทีเขาอย่างเรื่องอาหารถ้าไม่กินเราก็ต้อง
เออๆ
จิกตีหน่อย
ๆ แต่ว่ามัน มัน มันก็ทำให้เรากับลูกแบบใกล้ชิดกันมากขึ้น
อ่าอันนี้อันนี้ก็เป็นเหมือนกับ คือปกติลูกก็จะอยู่กับแม่ครับ
อืม
อันนี้ก็เราก็แบบทำไงถึงแบบเขาจะมี moment ที่อยู่กับพ่อบ้างอะไรเงี้ย
อา อันอันอันนี้
อ่าฮะ
อันนี้เป็นใครเป็นคนคิดขึ้นมาพรอเจกต์นี้สำหรับครอบครัวเรา
อันนี้คือเป็นเป็นเพื่อนรุ่นน้องเขาคิด
เออ
แล้วก็เออเราก็ไปทริปรุ่นน้องมาแล้วเป็นแบบพ่อกับลูก
เออ ๆ ๆ
ห้าคนอะไรเงี้ย
เออ
ลูกสาวห้าคนพ่อห้าคน
อ๋อก็ไปจอย
อ่าก็
ๆ
ใช่ก็ก็จะมีปัญหาแบบ
<chuckles>
พ่อบางคนมาทานข้าวอาหารเช้าไม่ทันเพราะกำลังถักเปียเอลซ่าให้ลูกอยู่ <laughs> ก็
อ้าวเหรอ แล้วแล้ว แล้ว แล้วพี่มอสติดเรื่องอะไรบ้าง?
ก็ อ๋อพี่ถักได้
<laughs>
<laughs> พี่ถักได้พี่ถักเปียได้แต่พ่อคนนั้นเขาถักไม่ได้ก็
<chuckles> เออ
แต่ลูกอยากให้ถักไง
อ้าวเหรอ
คือมันก็จะมี moment แบบเนี้ยแล้วน่ารักน่ารักดี
เออ เออๆ แต่เหมือนเราจะลำบากใจเรื่องการเล่นเครื่องเล่น
อ๋ออันนี้ไม่ว่าโอ้โห
<laughs>
อันนี้เล่นไม่ได้ปวดเวียนหัวบ้าง
กลัวกลัว กลัว กลัวตั้งแต่หนุ่ม ๆ เลย
คืออันนี้แบบเราก็จะไปห้าสิบแล้วนะ
เออ <chuckles>
เพราะว่าเครื่องเล่นอะไรที่มันเวียนหัว
เออ
อันนี้ก็จะลำบากถ้าถ้าเขาโตอย่างสโหนเนี่ยจะผมจะไม่ได้ละ
อืม
ผมผมจะวันวันก่อนไปดรีมเวิลด์ไปเล่นด้วยกันผมน้ำในหูไม่เท่ากันน่ะ
อุ๊ย
โหมึนมึนอยู่สองอาทิตย์เนี่ย
เออๆเออ ๆ
ก็แล้วแม่ก็ไม่ขึ้นด้วย
เออ เราก็ต้องทำ <laughs>
แล้วจะใคร
เออ ลูกก็อยาก
เออ
แล้วก็ไม่ใช่เด็กๆแล้วด้วยแบบ
เล่น
<laughs>
ไม่ใช่วัยรุ่นด้วยแบบว่าเต็มที่
ค่ะ
อ่ะพี่มอสขออนุญาตถามเรื่องดวงอะไรบ้างเหมือนเลขที่อะไรสักสตูดิโออะไรพี่มอสออกบ่อยๆเหมือนกันเลย
อ๋อสตูดิโอที่ที่ทำอยู่ตอนนี้ก็
ดีเออ ใช่
ก็ อ๋อก็มีมีแบบ มีองค์เหมือนกันนะที่ที่สตูดิโอคือเราไปซื้อบ้านเก่ามา
เออ
ครับแล้วก็บ้านเก่าแล้วก็เจ้าของเจ้าของบ้านเหมือนกับให้โชคอะครับ
เออ
ก็คือคือให้
กดติดตามกดเพิ่มเพื่อนกันไว้นะคะเขาจะมีข่าวสาร
เหมือนกับ เราไปซื้อเราก็ขอบอกว่า
ดีๆนะคะให้ทุกท่านเนี่ยได้รับชมนะคะแล้วก็ร่วมกิจกรรม
เออ ปู่ เนี่ยเดี๋ยวจะไปซื้อ
เออ
ลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยให้โชคหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ดีกว่ากิจกรรมด้านบน
ก็ก็พูดแค่นี้แล้วเราก็นับเออเราก็นับเหมือนแบบบ้านเลขที่
พร้อมแค่ไหนคะ
เออแล้วก็เป็นแบบบ้านเลขที่นี้อย่างเงี้ยปุ๊บเฮ้ย
โอ้โห
แล้วก็ซื้อมันก็ถูก
เอาละค่ะทุกท่านคะนับจากวินาที
เราก็คิดว่าน่าจะถูกครั้งเดียวแต่อีกปีหนึ่ง
มอบความสุข
เอ่อวันเวลาแบบ
เสียงเพลงเพราะ
งวดเดียวกันเลย
จากหนุ่ม
สมมติซื้อตุลาฮะถูกตุลาก็ตุลาก็ถูกอีกสองปีซ้อนเงี้ย
ด้านล่าง
เฮ้ยมันก็แบบ เริ่มแปลกๆแล้ว
แสดงว่าปีที่สามอาจจะต้องลองดูอีกทีหนึ่งนะพี่มอส
วันนี้จะ
ลองแล้วไม่ถูก
<laughs>
เสียงไม่ดังเขาไม่ออก
อ่าแต่
เออ
มานะ
ก็ถือว่าแบบเป็นให้โชคดูเรื่อยๆ
ก็ถือโอ้ใช่ถือว่าถือว่าเต็มเลยนะ
เออ เออ
พร้อมไหมคะ
ได้ครับพี่มอสขอบคุณมากครับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ
ถ้าพร้อมแล้วเสียงกรี๊ดดังๆให้กับคุณนพนนท์ค่ะ
ก็เป็นเขาเรียกซึ้งใจครับที่ที่ทุกคนยังยังติดตามอยู่นะครับก็จริงๆผมก็อยู่วงการมาสามสิบกว่าปีแล้วนะ
อา ๆ
ก็ก็ก็โอเคยังต้องก็ต้องขอบคุณนะครับที่ยังติดตามอยู่
ค่ะ อืม
นะครับก็ตอนนี้ก็ติดตามไปถึงลูกละ
แต่
เออ
เออ
ติ๊กตรง TikTok อะไรครับ
เออ สตงสเต็ปก็ไม่ธรรมดาเนาะเออ
ครับ ก็ยังยืนยันว่าผมโดนบังคับนะครับ <laughs> โดนลูก
ค่ะ อา แต่มันมีบางคลิปที่เรารู้สึกเราเต้นนำลูกเหมือนกันนะเออเออ
เออดูเหมือนเต้นแรงกว่านะ <laughs> มีมีหลายคอมเมนต์เหมือนกันนะครับ
ๆ ๆ เออ
ก็ก็จริงๆคือจริงๆแล้ว เขาบอกเลยว่าถ้าไม่ถ้า daddy ไม่เต้น TikTok กับเขาเขาจะไม่นอน
อ่
อ
เราก็เราก็
า
า
ต้องเต้นครับแล้ว อีกอย่างหนึ่งคือสโหน่ก็ชอบอยู่แล้วเขามาทางเต้นสายเต้น
ค่ะ จริง ๆมัน
อ่ะโอเคไม่เป็นไร
take เดียวผ่านตลอดไหมคะ เพราะพ่อจัดเต็มขนาดนั้น
บางทีก็ บางทีก็เอา TikTok ท่ายากมาตลอดเลย
เออ
พ่อบอกเอาง่ายๆลูกไม่ต้องซ้อม
เออ
<laughs> พ่อก็มีเวลา
เออ
<laughs> ก็เลยแบบว่าก็เลยดูจะเป็นแบบว่า TikTok ง่ายๆแต่ว่าสโหน่เขาอยากจะเป็นแบบ โอ้โห step เยอะอะ
เออ ๆ ๆ
เราก็ step เยอะหนูเต้นคนเดียวเนี่ยบอกยังไม่ยอมเต้นคนเดียว
อา
ยังยังแบบ
เออ
ยังเขินอยู่ยังไม่ยอมไม่ยอมเต้นคนเดียว
เออๆ มีฟีลชวนแบบคุณแม่มาร่วมด้วยไหมคะ?
ไม่เคยมาคุณพ่อตลอด
เออ ทำไมแบบไม่ ไม่ ไม่
หรือเขา
แม่แม่
มาชวนคน
รู้ว่าคุณ
ไม่ยอมเต้น
อื่นมาบ้าง
คุณรู้ว่าคุณพ่อเต้นเก่งด้วยหรือเปล่าเลย
ก็ก็คือคือตอนแรกอะเราไปชวนเขาให้เต้นแล้วเขาไม่เต้น
เออ อา
เราก็อยากจะแบบเอ่อเปิดเปิดแบบ TikTok บิว TikTok อะครับก็จะชวนลูกไม่ได้เขาไม่ยอมเต้น
อืม
ตอนหลังคือเขาไม่ชวนผม <laughs> เริ่มเหนื่อย
ซวยแล้ว ซวยแล้ว ไม่น่าชวนเลยเออ
เริ่มเหนื่อยใช่
เออ
ๆ ๆ อา คนอย่าง อย่าง อย่างพอทำคลิปไปเรื่อย ๆ อย่างเงี้ย คนติดตามน้องมาในรูปแบบไหนบ้างคะ?
โอ้ก็มีมีแบบบางทีมีค่ายเพลงมาติดต่อนะ
เหรอ?
ค่ายติดต่อมาแบบว่าเอออยากให้สโหน่ไปเป็นนักร้องอะไรเงี้ย
เหรอ?
ผมก็แบบโหอันนี้ต้องถามแม่แล้วว่าแต่ว่าคืออายุเขาก็ยังสิบขวบอะครับก็ยังยัง
เออ อาๆ ๆ
ปล่อยไปก็ยังยังสำหรับตอนนี้ยังคงยังคงยังคงจะต้องควบคุมก่อน
อืม
นะครับถ้าเกิดว่าเขาเดินมาบอกเองเนี่ยอาจจะอาจจะเริ่มปล่อยอะไรเงี้ย
ค่ะ อา แต่แต่
ถ้าเขาอยากเองนะครับ
แต่ส่วนมากพวก idol อะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็จะมาในอายุพอ ๆ ประมาณนี้นะพี่มอส สิบสามสิบสี่ ก็เริ่มแล้วนะ
อ่าใช่ก็แต่แต่ต้องต้องถามเขาว่าเขาแบบอยากหรือเปล่านะครับถ้าเกิดคือเราไป
เออ
force เขาก็จะไม่ดีนะครับก็อาจจะให้เขาเดินมาบอกเองว่าเขาอยากหรืออะไรเงี้ยก็เราก็เป็นแค่แบบตัว support เฉย
จริงๆมีมาทาบทามบ้างไหมครับพี่มอสแบบว่าเข้ามาทางคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย
ๆมีมีมีครับมีก็แบบอาจจะไปแบบเข้าอยู่ในค่ายฝึกเหมือนเหมือนเอ่
ศิลปินไทย
เป็นเกาหลีไปเลย
อเหมือนลิซ่าอะไรเงี้ยก็ฝึกยาวไปเลยอย่างเงี้ยเราก็ก็ก็คิดอยู่ว่าแบบ
เป็นต้องเป็นค่ายที่ไทยใช่ไหมครับ
ค่ายที่ไทยครับค่ายที่ไทย
แต่แต่แต่
ก็เราก็คิดอยู่ว่าเอ๊ยยังไงดี
อันนี้ถ้า ถ้า ถ้าถึงวันนั้นจริง ๆ เรื่องการเรียนจะยังไงพี่มอส?
ก็เนี่ยครับอันนี้อันนี้ก็สำคัญเพราะว่าเพราะว่าอ่าอย่างอย่างแรกคือก็ต้องผ่านด่านแม่เขาก่อนนะครับ
<chuckles>
ว่าว่าเขาจะให้หรือเปล่า
เออ
ของสำหรับเราก็ก็สบายสบาย
อืม
ก็ถ้าชอบเต้นก็เต้นอะไรเงี้ยชอบร้องก็ร้องอะไรเงี้ยหรือชอบอะไรยังไงก็อยากก็บอก daddy แล้วกัน daddy ตามใจ
ถ้าน้องต้องเดินในสายไอดอลหรือว่านักร้องจริงๆพี่มอสห่วงอะไรในตัวน้องบ้างคะถ้าต้องเริ่มตั้งแต่เด็กเลย
เออ
โอ้ถ้าเริ่มถ้าเริ่มตั้งแต่เด็กเนี่ยก็ก็พอเริ่มตั้งแต่เด็กเนี่ยก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าคือความคิดความอ่านก็ยังยังเป็นเด็กนะครับแต่แต่อีกมุมนึงก็มันก็มันก็ต้องเผชิญนะนะมันคือเขาต้องเข้าไปอยู่ในสังคมให้ให้ได้ครับตรงนี้ก็ก็คงต้องก็คงต้องดูกันไปควบคู่กันไปอ่ะ
อืม
คือถ้าเขาจะเข้าเราก็คอยดูห่างๆ
แต่แววก็ท่าทางได้อยู่เนาะ เพราะเรื่อง ด้วยการเต้น ด้วยหน้าตาเอง อะไรอย่างเงี้ย ก็น้องก็น่ารัก
ถ้า ถ้าเห็นจากภาพหรือคลิปต่างๆก็ไม่ปฏิเสธว่าเขาชอบ
อา
นะเขาก็ชอบครับ
<laughs>
เขาก็ชอบ
เออ
เออ
เขาชอบ
คลิปหน้ามาหรือยังคะคลิปต่อไป
คลิปต่อไป zoom in zoom out ตลอดเลยโอ้ย
<laughs>
พ่อก็ปวดหัวมากเลย
แต่คุณมอสถ่ายอย่างเดียวไม่ได้ช่วยแต่งไม่ได้ช่วยอะไร
เออๆ
ไม่ได้ช่วยแต่ง
ใช่ไหมคะ
เออ
ตัดต่อไม่ได้
ไม่ไม่ได้ตัดต่อ
เออๆ
เออค่ะ
อา พี่มอส ล่า ล่าสุดเหมือน เหมือนชวนกันไปเที่ยวสิงคโปร์ด้วย อันนี้เป็นทริปอะไรยังไงคะพี่มอส?
อ๋อก็ก็ส่วนใหญ่ผมจะมีเป็นทริปที่สานสัมพันธ์พ่อลูก
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเป็น Daddy Daughter
อา
ครับผมก็จะสลับระหว่างสโหนกับสวรรค์ก็คิวที่ผ่านมาไปไปสิงคโปร์ก็พาสวรรค์ไปไปสองคน